วันนี้ทำอะไรครับน้าพวงครับ
วันนี้เรามาขึ้นศาลนะตอนนี้จ้างทนายแล้วแต่ว่ายังไม่มา
คนละสายกันนะ
ตั้งศาลคนละศาลกัน เขาตั้งศาลครับตั้งศาลที่ หอห้องพักน้ำพวงครับแล้วก็เป็นร้านกาแฟสดด้วย ซึ่งก็ได้เรียนเชิญอาจารย์ หัตถานะครับมาทำพิธี ซึ่งท่านนุ่งขาวห่มขาวมาเราศรัทธาท่านครับ ท่านไปทำให้ที่บ้านทิ้งละ ก็วันนี้ก็เลยเชิญท่านมาอีก ติดใจ ผมศรัทธาครับศรัทธาท่านไงก็เลยผมเลยก็ท่านเตรียมพวก ไอ้ใบสีใช่ไหม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมงั้นผมขอเก็บบรรยากาศกันนะครับน้าพวงครับโอเค
เอาเลยเก็บเลยเก็บเลยจ้ะ ทานกาแฟกาแฟ
ได้ครับน้าพวงครับ
กาแฟนะ
ครับผม
เนี่ยกาแฟ
นั่นไงใช่เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาครับต้อนรับเข้าสู่นะครับใน อี พี ที่สามสิบหก กับหัตถา Channel เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าหลายๆท่านก็รอรุ้นรับลายเซ็นกัน สิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมก็คือได้ชมแล้วฝึกฝนให้ดี แล้วนำไปใช้เกิดประโยชน์นะครับ มาต่อกันที่ อี พี สามที่สามสิบหกเลยนะครับท่านแรกท่านนี้ก็คือคุณ นิติการนะครับสวัสดิ์สุขสกุล คุณนินานั่นเองครับ มาเลยครับ นิติการสวัสดิ์สุขสกุลนะครับ คุณนินา รับลายเซ็นแล้วนะครับยังไงก็เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับนี่ครับ คุณนินา ลายเซ็นเส้นสายปากกาชีวิต ฝากเม้นใต้คลิปด้วยนะครับ ว่ารับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่ท่านต่อไป ท่านนี้คือคุณ อธิศรีนะฮะประยูนทองสามสิบหกปีทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับอ่ะมาคุณอธิศรีครับ ลุ้นรับลายเซ็นแล้ว วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีของคุณแล้วครับ รับไปแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ เซ็นให้ดีนะฮะวางแผนให้ถูกแล้วก็ใช้ลายเซ็นนี้ให้ดี ในการฝึกซ้อมลายเซ็นแต่ละครั้งนะฮะต้องได้จังหวะจากโคนให้ดี โดยเฉพาะผมก็จะมีการวางรากฐานมือ ท่านชมในคลิปนะครับ ในคลิปก็จะอธิบายเรื่องของการวางรากฐานลายเซ็นเซ็นยังไงขีดยังไงนะครับเซ็นตามนั้นเลยครับ มาที่คุณท่านต่อไปเลยก็คือคุณ สุรีรัตน์ทองระหมานนะครับ คุณครูอัตราจ้างนะครับ คุณครูสุรีรัตน์รับลายเซ็นครับ นะฮะสุรีรัตน์ทองละหมานนะครับรับลายเซ็นคุณครูนะครับ คุณครูนี่ก็มาชม มาขอลายเซ็นนะครับ และก็ รอรัดลุ้มรอรุ่นรับเลยครับ ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงปัจจุบันก็คือคลิปที่สามสิบหกแล้วนะ มาท่านต่อไปท่านนี้ก็คือคุณสุเมธวิไลกิจวัฒน์นะสามสิบแปดปีพนักงานราชการนะครับคุณสุเมธรับลายเซ็นครับ สุเมธครับ ลายเซ็นเส้นสายปากกาชีวิตของคุณสุเมธเลยนะฮะครับ รับแล้วเซ็นแล้วนะฮะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ คือผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบทราบว่านิดว่าในลักษณะการเขียนเนี่ยลายเซ็นแต่ละลายเซ็นก็ให้มีความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่นะครับ เกิดขึ้นของแต่ละท่าน ท่านต่อไปก็คือคุณแพรววณิช ภัทรวงศ์โยธินฮะคุณแพรววณิชรับลายเซ็นครับ ครับแพรววณิชนะฮะ พัฒ พัฒวงศ์โยธินนะฮะอ่านอาจจะอ่านว่าภัทระก็ได้นะภัทรวงศ์โยธินนะครับ แล้วแต่อ่านนะครับ แต่ว่าชื่อเนี้ยนะครับผมก็อ่านตามชื่อที่ท่านส่งให้มาครับ แต่ละท่านแต่ละคนได้คลิปแล้วได้ แบบลายเซ็นแล้วนะฮะเม้นใต้คลิปนิดหนึ่งว่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากติดตามวนเวียนมาชมนะฮะการวางฐานวางรากให้ดีนะครับในการใช้มือของท่าน ท่านต่อไปก็คือคุณ นิรมนศรีปาริสุทธานนท์สามสิบสี่ปีรับราชการนะครับคุณนิรมนรับลายเซ็นครับ นิรมนศรีปาริสุทธานนท์ครับสามสิบสี่ปีครับ อ่ะมาต่อท่านต่อไปเลยนะครับ การเว้นช่วงเว้นวรรคการใช้ขีดนะฮะสำคัญนะครับในรูปลักษณะที่บอกว่าท่านผู้ชมชมคลิปแล้วดูวนไปหลายๆครั้งให้ขึ้นใจก่อนก่อนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ท่านต่อไปเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะสิบตำรวจโทพิพัฒน์ทัศนพันธ์นะฮะทัศนพันธ์ยี่สิบเก้าปีพนักงานตำรวจนะครับรับราชการตำรวจ พิพัฒน์ทัศนพันธ์นะครับอ่าลายเซ็นนี้นะครับ เป็นลายเซ็นที่อยากแนะนำให้ใช้นะครับเซ็นพอพานนะครับอักษรหัวให้กว้างนะครับเปิดรับเรื่องทรัพย์อำนาจที่ดีนะครับ แล้วก็นี่นะฮะท่านต่อไปเลยนะรอรุ่นรับมาตั้งแต่หนึ่งถึง อี พี สามสิบหก แล้วก็คือคุณ วัชกรลามนนะฮะรับจ้างผู้ช่วยกุ๊กนะครับโอเค คุณวัชกรเตรียมรับลายเซ็นครับ ครับ ทุกอาชีพนะฮะก็สามารถรอลุ้นรับกันตามสิทธิ์ที่ท่านได้รับนะฮะแล้วก็ได้ทำตามกติกานะครับผมก็จะเป็นผู้มอบให้ท่านอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านก็ถือว่านะฮะ มีความตั้งใจนะฮะอยากจะนำลายเซ็นไปใช้กับประโยชน์นะครับในทิศทางหน้าที่การงานของแต่ละท่าน อ่าแล้วก็คุณอรนุชนะฮะ อรนุชธัญญารักษ์ยี่สิบเก้าปีรับราชการและก็รวมทั้งขายค้าขายด้วยธุรกิจส่วนตัวนะครับอ่ะคุณอรนุชรับลายเซ็นครับ ครับอรนุชครับ ลายเซ็นเส้นสายประกายชีวิตของคุณ อรนุช ธัญญารักษ์นะครับยี่สิบเก้าปีนะ แต่ละคนนะฮะ ได้ไปแล้วก็แสดงความยินดีด้วย ฝากนะฮะเม้นใต้คลิปไปหนึ่งได้รับแล้วค่ะนะฮะเราก็จะ นำนะฮะความรู้สึกดีๆนะฮะเอาไปนะเป็นกำลังใจในการจัดทำทางช่องหัตถา Channel ต่อไป มาที่คุณวันเพ็ญอินชูใจนะสิบสี่ปีพยาบาลนะครับคุณวันเพ็ญรับลายเซ็นครับ พยาบาลชื่อวันเพ็ญนะครับ นะฮะวันเพ็ญ ขีดยังไงจุดยังไงนะครับคุณพยาบาลใช้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีความสมบูรณ์ในธาตุทั้งสี่นะครับ แวะเยี่ยมเยือนมาชมกัน อ่า แล้วก็นะฮะลำดับต่อไปอีกท่านหนึ่งก็คือ อ่าอันนี้เป็นร้านขายยาเลยครับกับท่านนี้เลยท่านผู้ชม คุณ อันอาทิตย์มงคลสิริพัฒน์นะฮะ คุณอันอาทิตย์มงคลสิริพัฒน์นะครับผมอยากจำชื่อเพราะชื่อบางคนเปลี่ยนมานะครับอันอาทิตย์นะครับ ครับ อันอาทิตย์มงคลสิริพัฒน์นะฮะ อาชีพเจ้าของร้านขายยานะครับ รับลายเซ็นกัน ในแต่ละคลิปนี้นะฮะก็จะมีหลากหลายอาชีพเข้ามาผมก็ขอส่งแรงใจนะฮะให้ท่านได้มีโอกาสได้ใช้ลายเซ็นที่ดีที่สุดและเอาไปให้สร้างความสมบูรณ์กับอาชีพของท่าน มาที่คุณครูพิทยาพรสารวันคุณครูเอกชนนะฮะพิทยาพรนะครับรับลายเซ็นครับ พิทยาพรสารวันกับคุณครูนะฮะโรงเรียนเอกชนนะครับ ยังไงก็ส่งแรงใจแรงศรัทธาไม่ว่าจะครูเอกชนรัฐบาลก็ดีนะครับช่วงนี้นะก็คงจะอยู่ห่างๆแบบห่วงนักเรียนกันนะฮะ อีก พอสมควรนะจะได้เปิดเรียนกัน ท่านนี้ก็คงต้องใช้ส่วนของอ่าเป็นส่วนของนามสกุลด้วยเพราะอายุ สี่สิบเก้า ปีแล้วก็คือคุณกฤชพรนะฮะไกรเทพ สี่สิบเก้า ปีอาชีพหัวหน้าแคชเชียร์นะครับอ่ามาคุณกฤชพรลายเซ็นครับ กฤชพร ไกรเทพนะฮะ สี่สิบเก้า ปีแล้วนะฮะ หัวหน้าแคชเชียร์นั่นเองครับ แต่ละท่านแต่ละคนนะฮะก็อยากให้เอาไปใช้ประโยชน์นะฮะในแต่ละคนอาชีพการงานการเงินนะให้มีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ มาที่คุณวุฒิกรขออภัยวุฒิอรนะฮะพจน์อารีสกุลสามสิบหกปีผู้จัดการสิ่งแวดล้อมนะฮะ วุฒิอรรับลายเซ็นครับ วุฒิอรพจน์อารีสกุล รับลายเซ็นครับ หลายๆท่านเลยนะฮะมีทั้งนักเรียนนักศึกษานะครับอย่างนี้ท่านนี้ต่อไปก็เป็นนักศึกษาชื่อว่า ภักพิชาจรัสบวรพันธ์ยี่สิบปีอาชีพนักศึกษาและทำธุรกิจนะเพิ่มเติมอ่ะภักพิชาเตรียมรับลายเซ็นนะครับ ภักพิชาจรัสบวรพันธ์ นะฮะภักพิชาจรัสบวรพันธ์แต่หลายคนถามทำไมลายเซ็นบางคนยากยากบางคนง่ายคือท่านผู้ชมคำอ่านออกเสียงนะอาจจะมองเหมือนเขียนธรรมดาแต่ไม่ใช่นะฮะหลายๆคนนะฮะผมอาจจะให้ท่านทราบว่าบางคนก็เปลี่ยนชื่อมาหรือคุณพ่อคุณแม่ตั้งมานะมาให้แล้วเนี่ยแน่นอนอักษรมงคลที่สำคัญ นะฮะเวลาเสริมในตัวท่านแล้วนะก็เป็นหน้าที่ของผมนะฮะก็จะต้อง ดำเนินการต่อว่าเอ๊ะทำยังไงเขียนยังไงให้ดีที่สุดสำหรับชื่อท่านผมต้องไล่มาทีละชื่อกับอาชีพอายุการเงินการงาน มาที่ท่านต่อไปก็คือคุณณัชพงศ์ วรรณพงศ์นักศึกษานะครับอ้าวณัชพงศ์รับลายเซ็นครับ ณัชพงศ์วรรณพงศ์นะครับอ่าลายเซ็นนี้ เขียนไปนะท่านนี้ก็จะเป็น นักศึกษาเหมือนกันนะฮะศึกษาเกษตรนะครับเรียนเกษตร ผมก็เพิ่งไปทำคลิปเรื่องการเกษตรมานะฮะเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะที่โคราชมา สำหรับท่านต่อไปก็คือคุณวิภาวันโกธิศรีนะสามสิบห้าปีรับราชการครูครูวิภาวันรับลายเซ็นครับ คุณครูวิภาวันโกธิศรีนะฮะ อ่าถูกต้องครับ ท่านส่งมาทั้งนั้นเลยครับชื่อการพิมพ์บอกอายุอาชีพมาผมก็มีหน้าที่ ร้อยเรียงลายเซ็นให้ท่านออกแบบให้ดีนะฮะแล้วท่านจะได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับโดยการวางรูปลักษณะที่ดีนะครับ มาที่คุณเสน่ห์ขวดแก้วนะฮะสี่สิบแปดปีต้องมีส่วนนามสกุลด้วยนะรับราชการนะฮะคุณเสน่ห์ขวดแก้วรับลายเซ็นครับ คุณเสน่ห์ขวดแก้วนะฮะ รับลายเซ็นเลย รูปลักษณะของคุณเสน่ห์นะฮะขวดแก้วส่วนท้ายปลายลายเซ็นต้องมีนามสกุลเพราะอายุ สี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ สี่สิบห้า อัพผมก็ให้แล้วแหละบางคนเท่านั้นนะฮะที่อาชีพยังไม่ใช่นะครับหรือไม่ใช่ไม่ใช่นะหมายถึงว่าไม่ไม่ต้องใช้ในส่วนนามสกุลก็น้อยคนนะครับ น้อยคนจะมีสักห้าคนสิบคนแล้วแต่อาชีพที่บอกนะฮะต้องบอกแจ้งอาชีพอายุให้ผมชัดเจน มาที่คุณภูมิพัฒน์วงศาสามสิบปีคุณครูนะครูภูมิ อ่านว่าภูมิพัฒน์หรือภูมิพัฒน์วงศานะครับตามนี้เลยครับ ครับ ภูมิพัฒน์วงศานะครับ รับลายเซ็นคุณครูครับแคปหน้าจอ แล้วก็ดูทิศทางการวาดฐานลายมือในคลิปนี้นะฮะก็จะมีหน้าต่างพิเศษนะเคียงข้างรอยขึ้นมาให้เห็นวางมือยังไงเขียนยังไงนะครับเพื่อจะได้ใช้ให้ถูกต้องที่สุดมาที่คุณยุทธยาพิทักษ์คชวงศ์พยาบาลวิชาชีพโปรแกรมเมอร์นะฮะอ่ะ คุณยุทธยานะครับ ชื่อเหมือนจังหวัดเลย นะฮะอยุธยานะฮะแต่ท่านนี้ไม่มีออ่าง ยุทธยานะครับรับลายเซ็นเลย ยุทธยาพิทักษ์คชวงศ์ครับนี่ท่านนี้นะฮะ ก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ หลายๆคนเลยนะฮะตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง สอง สามจนถึงปัจจุบันก็คือสามสิบหกแล้ว นะฮะรอลุ้นรับกันต่อเนื่อง มาที่ท่านต่อไปคือคุณทิพย์วิภานะฮะสี่สิบปีพนักงานธนาคารสินเชื่อนะฮะแล้วก็ทำด้านออนไลน์ด้วยคุณทิพย์วิภาลายเซ็น แบงค์ธนาคารต้องเซ็นท่านนิดนึงนะครับ อ่านี่เลยทิพย์ วิภาธีรพัฒน์นพคุณนะครับอ่า นี่คือชื่อและนามสกุลของท่านนะครับ ฝากไว้นะฮะผมแบงค์ธนาคารก็ทราบอะเซ็นยาวแล้วโอ้โหเอกสารกว่าจะตวัดได้เขียนได้แต่ละใบนี่เยอะ นะครับก็มาดูกัน แล้วก็มาที่คุณท่านนี้ก็คือคุณครูคุณครูท่านนี้อายุสี่สิบหกปีแล้วนะครับต้องใช้ส่วนนามสกุลคุณครูธัญรักษ์ปาระท่านะครับธัญรักษ์รับไปเซ็นครับ นะฮะ ธัญรักษ์นะฮะแล้วก็นามสกุลด้วยนะฮะปาระท่านะครับ ครับนี่ฮะ นะชื่อเด่นลายเซ็นต้องดีนามสกุลต้องงดงามนะฮะเคียงคู่กันเพราะว่าอายุของคุณครูสี่สิบหกเกินมาปีละนะฮะ สี่สิบห้าอัพก็ต้องใช้นามสกุลด้วยนะครับ ท่านต่อไปท่านนี้ก็ คุณกันธิกาวงภักดีพนักงานบริษัทนะครับคุณกันธิกาลายเซ็นครับ กันธิกาวงภักดีนะฮะพนักงานบริษัทนั่นเอง นี่ฮะ ตามนี้นะครับ ดูแล้วเหมือนจะเซ็นยากยาก มันก็ถึงแม้จะใช้มือซ้ายนะฮะมือขวาก็เขียนอย่างเงี้ยแหละครับเป็นรูปลักษณะที่ท่านต้องเลียนแบบไปวางรากฐานให้ดีโดยการชมจากคลิปที่นะมาเคียงข้างนะเป็นหน้าต่างพิเศษขึ้นมาให้เห็นนะครับเคียงคู่กับที่ผมอธิบายในแต่ละลายเซ็นนะครับใช้ให้ถูกเซ็นให้ได้แล้วค่อยไปลงมือจริง มาที่คุณภัทราพรยาวุฒินะฮะสามสิบเอ็ดปีลูกจ้างรายปีตำแหน่งผู้ช่วยการเงินนะครับภัทราพรลายเซ็นครับ ภัทราพรยาวุฒินะฮะรับลายเซ็นครับนี่เลยฮะ ครับอ่า แต่ละคนแต่ละท่านนะฮะก็ขอแสดงความยินดีได้รับแล้วเม้นให้ผมนิดนึงเป็นที่เรียบร้อยว่าวันนี้นะฮะ อี พี นี้ได้เจอเจอท่านใดที่ไม่เจอเจอก็ลุ้นต่อรอต่อนะครับผมเจาะให้อย่างต่อเนื่อง แล้วท่านต่อไปท่านนี้ก็คือ อ่าคุณประวิทย์คิ้วองอาจยี่สิบหกปีนะครับธุรกิจการค้าต่างๆคุณประวิทย์รับลายเซ็นครับ ประวิทย์ครับรับลายเซ็น ลายเซ็นเส้นสายของคุณประวิทย์คิ้วองอาจนะฮะ ท่านนี้นะครับ เป็นท่าน ที่ผู้โชคดีแล้วก็ ก็ถือว่าตามตามกติกาไม่ถือว่าเป็นผู้โชคดีแหละนะได้รับแล้วแต่ท่านอื่นๆที่รอคอยก็เป็นผู้โชคดีที่ต้องรอคอยเหมือนกัน แล้วก็ท่านต่อไปคุณจุธากุลคงอุโคตยี่สิบหกปีรับราชการเลยครับจุธากุลเตรียมรับลายเซ็นครับ จุธากุลคงอุโคตนะครับรับลายเซ็นนี่ฮะ มาต่อเนื่องกันเลย แต่หลายคนนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับในส่วนที่ได้รับลายเซ็นไปแล้วนะฮะ มาที่ท่านต่อไปท่านนี้ก็คือคุณอันวีพงศรินธรรมสามสิบปีนะครับ พนักงานของรัฐนะฮะครับ อันวีรับลายเซ็นครับ อันวีพงศรินธรรมครับอันวี นี่นะฮะ ชื่อคุณแคปไป นะฮะมีส่วนหน้าต่างพิเศษก็คือเราจะเห็นว่าในการวางรูปลักษณ์การเขียนนะฮะมันจะเข้ามาให้เห็นท่านก็จะมีความชัดเจนเรื่องของการขีดเขียนยังไงเอาไปชมไปใช้กันนะครับ และท่านต่อไปคือคุณปิยฉัตรดำรงขออภัยปิยฉัตรดำราชนะสามสิบเอ็ดปีย่างสามสองทนายฟาร์มนะครับจะสอบอัยการต่อขอให้สำเร็จนะครับคุณปิยฉัตรครับ ครับเนี่ยฮะ ปิยฉัตร ดำราชนะฮะขอให้สมปรารถนานะฮะนะวันหน้าจะได้ใช้นะ ในความสำเร็จนั้นนะฮะรอคอยท่านอยู่ วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะที่ท่านติดตามในช่องหัตถา Channel นะครับ อี พี นี้คือ อี พี ที่สามสิบหกแล้วก็จะต้องมีสามสิบเจ็ดต่อเนื่องไปฉะนั้นใครที่รอลุ้นรับรอนิดหนึ่งนะฮะฝาก subscribe ฝากกดติดตามแล้วก็ผ่อนคลายด้วยคลิปดีๆเรื่องราวดีๆกลับมาเวียนรับชมนะฮะคลิปของผมด้วยทางช่องหัตถา Channel วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ